ามก็อ้าว อ่านอ่านไปแล้วกันอ่านเร็วดี
มีมีมีคำถาม
อ่ะเจ็ด
ขอถามถามประเด็นของกลุ่มเซ็นทรัลที่จะมาขยายตลาดนะพวก modern trade พวกวัสดุก่อสร้างพวก
อืม
อนาคตจะมาทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตช้าลงมา สี่สี่ปีออน
เอ่อ เซ็นทรัลก็ไปทำ Family Mart ถูกไหม
จะมีออกแบรนด์ซุปเปอร์คุ้ม
เออก็ก็ออกก็ออกไป แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจว่า คุณจะใหญ่จากไหนไม่สำคัญที่นี่ผมใหญ่ นี่คือนี่คือสิ่งคือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจใช่ไหม ถามว่า บิ๊กซีโลตัส เทสโก้โลตัสเนี่ยกลัวไหมว่าวันหนึ่งเนี่ย วอลมาร์ทมา วอลมาร์ทใหญ่กว่าเขาเยอะใช่ไหมกลัวไหม คำตอบคือไม่กลัว คุณจะใหญ่ที่ไหนก็ตามเนี่ยแต่บริเวณเนี่ยของผม ใช่ไหม หลักการสงครามผมศึกษาหลักการสงคราม เพราะการสงครามคือการรบการแข่งขันการต่อสู้ ใช่ไหม หลักการสงครามเนี่ยชัดเจนเลยหนึ่งนี่นะ มีกฎของของสงครามประมาณสามข้อ ที่ซุนวูใครต่อใครพูดมาแล้ว หนึ่ง เวลาสงครามเนี่ยคุณต้องดูชัยภูมิชัยภูมิก่อนนะ ชัยภูมิก็คือว่าในสงครามก็มีแบบภูเขามีน้ำมีนู่นมีนี่ใช่ไหม อันนี้คือชัยภูมิของสงครามคุณต้องตีให้ออกว่า ชัยภูมิมันเป็นยังไง แล้วคุณก็ต้องออก กลยุทธ์มีนโยบายมีวิธีการที่จะให้สอดคล้องใช่ไหม ชัยภูมิของธุรกิจเนี่ย มันอยู่ในสมองคนของการตลาดการตลาดก็คือธุรกิจใช่ไหม มันก็คือชัยภูมิที่อยู่ในสมองของคนนั่นแหละใช่ไหมหรือชัยภูมิจริงก็เป็นทำลงทำเลที่ว่าใช่ไหมนี่คือชัยภูมิ ใช่ไหม ทีนี้ชัยภูมิที่ได้เปรียบคุณก็ต้องรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมชัยภูมิที่ได้เปรียบ ก็คือว่าสมมติว่า คุณเป็นบิ๊กซีเป็นอะไรอยู่แล้ว หรือเป็นโลตัส ในเมืองเนี่ยที่เป็นครีมครีมทั้งหลายเนี่ย คุณยึดชัยภูมิหมดแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีละ เปิดใหม่ยากคุณหาที่ใหม่ไม่ได้ที่ก็แพงมาก ที่ชัยภูมิได้เปรียบ สองเนี่ยใช่ไหม ในสงครามเนี่ยนะ ในสงครามเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ที่มี resource มากกว่าชนะ resource ที่อยู่ในสมรภูมินะไม่ใช่ resource ที่อื่น อเมริกานี่ resource เยอะมากเวียดนามตอนนั้นไม่มี resource เลย อเมริการบกับเวียดนาม ถามว่าใครชนะเวียดนามชนะ เพราะว่า resource ที่รบกันเนี่ยสนามรบของเวียดนามเนี่ยมันอยู่ตามภูเขาตามถ้ำตามป่า อเมริกานี่มี resource เยอะแต่เข้าไปไม่ได้ ใช่ไหมทรัพทรัพยากรเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณไปรบกันเนี่ยนะ ในในป่าเนี่ยใครมี resource เยอะกัน เวียดนาม เพราะเขามีคนเยอะใช่ไหมคนที่ถือปืนรบ อยู่ในถ้ำเนี่ย อเมริกามีคนหนึ่งเขามีสาม รบยังไงเนี่ยคนที่มี resource เยอะกว่าชนะ อเมริกาไปรบกับอิรัก สมัยอิรักบุกคูเวต อเมริกาป่าเพี้ยนเลย เพราะรบกันใน ทะเลทราย อเมริกาขนทั้งทหารขนทั้งรถถังไปได้หมดเลย เครื่องบินมาเป็นฝูง ลุยทีเดียวตายหมด แต่เอาเข้าไปในเวียดนามไม่ได้ resource ทางธุรกิจเนี่ย คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณโฆษณาแค่ไหน คุณอาจจะไป คุณมีกองทัพมีร้านค้าเยอะแค่ไหน ใช่ไหม คุณรบคุณตาย จะมาวอลมาร์ทไม่สามารถจะ mobilize เอาเอา resource เข้ามาสู้ในประเทศไทยได้ใช่ไหม อันที่สามเนี่ย ในสงครามนี่นะ คนตั้งรับเนี่ยได้เปรียบ ใช่ไหมถ้าคุณจะชนะคนตั้งรับ คุณต้องมีทรัพยากรมากกว่าสองสามเท่า สามเท่า เพราะคนที่ตั้งรับเนี่ยมันเหมือนกับสงคราม คุณอยู่ใน ชะง่อนผาอยู่ในอะไรต่างๆใช่ไหมเขาจะมาบุกคุณเนี่ยเขาต้องบุกขึ้นภูเขาเนี่ย คุณยิงอย่างเดียวอะใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ก่อนแล้วได้เปรียบมาก คนที่ยึด ยึดจิตความคิดในสมองคนได้แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้เด่น ยี่ห้อนี้ดี หรืออะไรต่างๆใช่ไหมเขาได้เปรียบ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาลุกเนี่ยนาทีนี้เนี่ย เซเว่นเนี่ยเป็นผู้ตั้งรับละ เขายึดหมด ยึดภูเขายึดอะไรหมดละในใจของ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 ผู้บริโภคจะมามี product หลากหลาย มีความอร่อยมีอะไรก็ว่าไป คนคนมาใหม่แฟมิลี่อาจจะเก่าแต่ว่าภาพเขาไม่มี ถือว่าเขาไม่มี position เซ็นทรัลเข้าไปมาใหม่ คุณจะไปบุกก็ไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องใช้ทรัพยากรมากกว่าสามเท่า ในขณะเดียวกันเนี่ย ทุกวันนี้ทรัพยากรคุณน้อยกว่าเขาสามเท่า คุณจะไปบุกเขาอีก ไม่มีทาง ไม่มีทางสู้ใช่ไหม ใช่ไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้น คือ competitive เนี่ยความสามารถในการแข่งขันกันในการต่อสู้ เทียบกันไม่ได้เลย และคุณเป็นฝ่ายบุกอีกต่างหาก ยิ่งไปกันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมบอกคุณเขาเอาไปได้เลย คุณจะตั้งลอสันจะมาสาพัฒมาตั้งลอสัน จะมาแข่งไม่ได้ไปคิดหรอก <coughs> คุณแพ้ทุกอย่าง คุณรบเข้ามาคุณก็ตาย ใช่ไหมไม่มีทางสู้ มันเกินเวลาไปแล้วไง มัน too late แล้วในประเทศไทยตอนนี้ too late เกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นเลยว่า มันจะมีแบบวอลมาร์ทเข้ามามีนู่นเข้ามามีหมดแล้ว เมืองไทยเนี่ยการแข่งขันมันย้อนหลังไปประมาณสิบกว่าปีแล้ว ตอนช่วงนั้นนะไม่รู้ใครชนะนะ ช่วงประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่รู้ใครชนะ แม้กระทั่งเซเว่นตอนนั้น Family Mart ก็มาแรงพอกัน ผมเองเนี่ยผมเป็นประธานบริษัท เอ เอ็ม พี เอ็ม ด้วยซ้ำไป เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็แข่งนะ แล้วตอนนั้นคุณเชื่อไหมเซเว่นมีอยู่เจ็ดร้อยเรามีอยู่สามร้อย Family Mart ก็พอๆกับเซเว่นแข่งกันก็อุตลุดเลย แล้วก็ค่อยๆตายไปตายจนกระทั่ง เหลือเซเว่นอย่างเดียว แล้วเซเว่นเนี่ยมีเวลาเกือบสิบปี ขยายโดยไม่มีใครแข่งเลยนะ ใช่ไหมสิบปีหลังเนี่ย Family Mart ค่อยๆลดลดลดจนกระทั่งเหลือแค่ห้าหกร้อยทุกวันนี้ก็ห้าหกร้อย ตอนนี้จะกลับมาใหม่ โอ้โห แต่ก็ตอนนั้นคุณยังสู้ก็ไม่ได้เลยนะ <coughs> ตอนนี้คุณจะกลับมาใหม่ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย ใช่ไหมคำว่าไม่ง่ายคืออะไร คุณสั่งสินค้าเนี่ย คุณสั่งพันหมื่นล้านเขาสั่งเป็นสองแสนล้าน ยอดขายเซเว่นตอนนี้สองแสนล้านนะปีหนึ่งอ่ะคุณสั่งแค่สองหมื่นล้านเนี่ย ต้นทุนก็ต่างกันเยอะ ต้นทุนของระบบ ต้นทุนของอะไรการโฆษณา มันทุกอย่างมันสู้ไม่ได้ไง ใช่ไหมเพราะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยคุณทำไปเนี่ยคุณไม่ควรทำความรู้สึกผมเนี่ยเป็น business decision ที่ไม่ถูก คุณไม่ควรทำในสิ่งที่คุณลองคิดดูได้ว่า ทรัพยากรแบบนี้แบบนี้ ถ้าคุณวิเคราะห์จริง ๆ คุณจะบอกว่าคุณไม่ควรทำ อย่าไปทำทำแล้วมีแต่เจ็บ คุณต้องยอมรับว่าธุรกิจนี้ ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผ่านจุดของการแข่งขันแล้ว แม้กระทั่ง discount store ก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมผ่านมาแล้ว คุณเปิดไม่ได้แล้ว ตอนนี้วอลมาร์ทเข้ามาเนี่ยคุณจะหาที่ไหน คุณจะเริ่มเปิดต้นทุนคุณจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันขายของถูกทุกวัน คุณต้นทุนคุณสู้ไม่ได้เลย แล้ว คุณคิดดูคุณมีหนึ่งสาขา เปิดขึ้นมาพนักงาน ผู้จัดการเป็นมาจากเมืองนอก expat เงินเดือนเท่าไหร่ ต้นทุนที่คุณสั่งระบบเข้ามา ใช่ไหมคุณใช้อยู่สาขาหนึ่งระบบของเขาใช้มันร้อย ไม่มีทางสู้เลย ใช่ไหมต้องไม่ทำ แล้วจริงๆแล้วหลายๆคนหลาย ๆ คนเขาก็ถอยออกไปมา คาฟูเนี่ยเป็นอันสุดท้าย ที่ต้องไป ตอนที่เขาเหลือสามเนี่ย ผมก็มองตลอดเวลาว่าคาฟูจะอยู่รอดหรือจะอยู่จะจะไป ตอนนั้นมันสูสี แต่ปรากฏว่าอยู่ไม่ได้ เพราะมันมันต่างกับอันดับสองพอสมควร ทำไปก็ไม่มีทางเจริญ และจะตกต่ำลง เขาก็ตัดสินใจขายได้ราคา ขายดีกว่าใช่ไหม ครับ ฉะนั้นอย่าไปกลัว
ในหลักการการลงทุนของอาจารย์ วี ไอ
ครับ
ที่บอกว่าถือหุ้นในราคาที่ดัชนีความเสี่ยง
อืม
ทีนี้สมมุติว่าอาจารย์ประเมินว่าสมมติตอนนี้ต้นปี
ครับ
อาจารย์ประเมินว่าราคาหุ้น